วันก็ได้รับข้อความจากไลน์ว่ามีเงินเข้าปิ้ง เปิดดูโอ้มีเงินเข้าจำนวน เป็นหลักพันเป็นหลักพันนะก็เยอะเยอะพอสมควรเนาะ
ก็เยอะเยอะพอสมควรเนาะ
ทีนี้ครูดาหวันก็ทีนี้ครูดาหวันก็ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูดาหวันร้อยพันเรื่องก็มีข่าวมาแจ้งเนาะแล้วก็ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับ ชาวยูทูบเบอร์ของเรานะคะทั้งเก่าและใหม่ คือวันนี้ครูดาหวันนั่งอยู่เนาะก็ เดี๋ยวนี้ทันสมัยก็คือครูดาหวันจะมีแอปของธนาคารอยู่ในโทรศัพท์ แล้วก็จะมีไลน์คอยรายงานว่าเงินเข้าเงินออกพอนั่งอยู่ก็ มีไลน์ติ้งขึ้นมาพอเปิดข้อความดูโอ้มีเงินเข้าบัญชี มีเงินเข้าบัญชี ก็เยอะพอสมควรเนาะเดี๋ยว วันนี้ครูดาหวันจะมา เล่าให้ฟังว่าเราจะทำ ยูทูป ต่อหรือพอแค่นี้กันแล้วทำมาเป็นเวลาเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่จากค่าโฆษณานะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็อย่างที่เราพูดกันไว้เนาะว่าเราจะทำ ยูทูป ต่อหรือพอเท่านี้ดีครูดาหวันก็ได้รับข้อความจากไลน์ว่ามีเงินเข้าปิ้ง เปิดดูโอ้มีเงินเข้าจำนวน เป็นหลักพันเป็นหลักพันนะก็เยอะเยอะพอสมควรเนาะทีนี้ครูดาหวันก็จะมาเล่าว่า ก่อนที่จะได้รับเงิน รายได้จากโฆษณาเนี่ย ครูดาหวันเนี่ยได้เข้าร่วมการทำช่อง YouTube ตั้งแต่ ปีที่แล้วเนาะก็คือ สองพันเก้า ตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะก็ทำอยู่ ประมาณ เก้า เดือน เก้า เดือนแล้ว จริงๆแล้วก็ท้อเนาะว่าเหมือนคลิปเราไม่ปังไม่ไม่ผ่านกฎสักทีหนึ่งแต่ว่าเรื่องอ่า ซับสไครบ์หรือผู้ติดตามก็คือ น่าจะได้ตั้งแต่ ห้า เดือนแรกเนาะก็คือ หนึ่งพัน คน ทีนี้พอ ก็ก็โชคดีเนาะโชคดีที่ว่าอ่ามาเจอคลิปปังตอนช่วงออนไลน์ก็เลยทำให้ อ่าเวลาในการรับชม ถึงเกณฑ์แล้วก็เปิดสร้างรายได้ตั้งแต่น่าจะประมาณ เดือน พฤษภาคมเนาะต้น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 พฤษภาคมแล้วก็หลังจากนั้นครูดาหวันก็มีโฆษณาเข้ามาแล้วก็ ลงคลิปเรื่อยๆ น่าจะเป็นสักประมาณพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาประมาณ สามสี่ เดือนนะคะครูดาหวันก็ได้รับ เงินจากค่าโฆษณาเนี่ยถึงเกณฑ์การชำระเงินก็คือได้ หนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อยกว่ากว่าหนึ่งร้อยกว่ากว่านิดๆเนาะแล้วก็พอวันที่สิบสองก็ เหมือนเขาจะจะตัดยอดพอตัดยอดเราก็จะมีรายได้ถึงเกณฑ์เมื่อวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานะคะรายได้ถึงเกณฑ์การชำระเงิน ซึ่งครูดาหวันก็ก็ลงในโพสต์ชุมชนแล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นสัก ก็คือวันนี้อะค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบสองก็คือสิบสองเนี่ย อ่าเราไปเข้าไปตรวจใน Google AdSense เนาะ ไม่รู้ครูดาหวันพูดถูกหรือเปล่าเข้าเข้าไปไปเช็คดูก็ มีเงินถึงเกณฑ์การชำระพอวันที่ยี่สิบสองครูดาหวันก็ ก็รอรอก็เป็นเวลาประมาณน่าจะ เก้า เก้าถึงสิบวันเนาะเงินก็จะโอนเข้ามาในบัญชีที่ที่เราลงไว้ใน Google AdSense ที่ที่เราได้มากันเนาะก็เป็นเงินบอกเลยว่าเป็นเงินจำนวน หลักพันปีที่เราได้รับเงินอ่ะจำนวนหลักพันมานี้ก็คืออยู่ท่านยูเขาไม่ให้เปิดเผยเนาะก็ ขอบอกว่า บวกลบคูณหารจากจากรายจากเงินที่ได้เข้ามาก็คือ เงินดอลลาร์ดอลลาร์ของเงินดอลลาร์สหรัฐสามารถแลกเป็นเงินไทยได้ประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คือครูดาหวันได้รับเงินแล้วจริงๆจากการ รายได้จากการสร้างโฆษณานะคะที่วันนี้มาบอกก็คือต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆชาว YouTube เนาะที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็ มีช่วงโฆษณาจนถึงเกณฑ์การได้รับ การชำระเงินนะคะยังไงก็คิดว่ามันก็คุ้มค่ากับการที่เราทำนะคะทำ YouTube ไม่ได้เงินอย่างเดียวแต่เราได้เพื่อนได้มิตรภาพได้ความสุขก็ยังไงก็ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินน้อยนิด ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ทำ YouTube ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ